ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันเนยแล้วนะคะ ในเกม RoBlox นะคะ วันนี้เราอยู่กับใครเอ่ย ค่ะ วันนี้เรามาเล่น map สเก็ตรีสอร์ทนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นสเก็ตกันนะคะ ซึ่งคนก็น้อยเฟสมาเร็ว กระตุกกระตุกกระตุก มาแล้ว อ้าว สามครั้งแล้วเนี่ย มาแล้ว เย่ เงียบจัง อือหือ ตื้อตื้อตื้ออาจจะไม่ได้ยินเสียงเฟซดีๆนะคะ เพราะว่าหูฟังไม่ค่อยดี หูฟังเขาอะ ดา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  ตังตังตังเก็บตังโอเค เรียบร้อย ตังตรงกลางใครเอา เขาอยากเก็บตังข้างล่างมากเลย โอเค ซึ่งท่านผู้ชมก็คงรู้นะคะ ว่าเนยทำ challenge นะคะ ถ้าถึงกี่ sub นะ 20 sub ซะ ก็จะทำ challenge จับฉลากผู้โชคดี ก็จะได้เสื้อแล้วก็ wristband นะคะ ส่งจริง อาจจะแหลกนิดหน่อย เอ๊ะ เอ๊ะ ทำไมมันช้าจัง ว้าย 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 ตก ฮะ ย่า เอ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้กี่บาทอ่ะ เฮ้ย อย่าเบียดดิ 400 โอ้ my god ไปละ เขามี100เดียวเองไอ้บ้า ฮะ อยากได้สีฟ้า สีฟ้าอยู่สีฟ้า อ้าว เฮ้ยเฟส ว้าว แต่ว่าทำไมมันมองได้แต่ข้างบนน่ะ เฮ้ย ไม่แฟร์ละ มองได้แต่ข้างบนไม่โอละ โอ้ยชน โอ้ย หน้ามืดตามัว ใช้แอร์เอง ฆ่าตัวตายแป๊บ เออง เขาอยากซื้อของอ่ะ แต่ว่าเขาเกิดใหม่อ่ะ เขาตายอ่ะเมื่อกี้ เขาฆ่า เพราะว่ามันดับ ผับ ไม่ดับหรอก เดี๋ยวเขาเดินไปแล้วกัน เดินดีกว่า เขาเก็บตังค์ด้วย อาจจะใช้เวลาหน่อยนะคะ ในการไปหาเฟส เฮ้ย ใครอะ รีบวางเลนดีอะ เพื่อนไปด้วยดิ เพื่อนไม่ให้ไปอะ เพื่อนมันหนีเราอะ ดาดา แฮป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 ปี้วิวแฮปปี้วิว เย้ เดินอยู่เนี่ย โอ้ มีตังค์ด้วย มีตังค์ด้วย เราเป็นคนโลภ เราเก็บตังค์ก่อน อย่า อย่า ไม่เผื่อแผ่หรอก มีคนจะขโมยละ เขาขึ้นไม่ได้อะ เขารู้อะไรเหรอ แทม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  หัวล้านอะ ตัดเกลียนตัดเกลียนเอ้ยเราต้องไปเกาะสเก็ตดิ เราต้องไปเกาะไอ้ข้างบนให้ได้นะคะท่านผู้ชม มาแล้วจะมาแล้วเฟสมารับหน่อย อยู่ข้าง อยู่ป้ายอะ ป้าย กำลังเข้าไป แทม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  ฟรีสกีดีกว่า โอ้ยพี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง พี่น้องช่วยน้องด้วย ไปแล้วเมน โอ้ยชน โอ้ย บังคับไม่ได้อะ เอ็งมีอะไรที่ให้คนอื่นใช้ได้ด้วยปะ เขามองไม่ถนัด ใช่เขาก็ออกไม่เป็น ว้ายถอยหลังเองด้วย ไปเขากลับบ้านดีกว่า เดินถอยหลังอะไม่ได้ทำอะไรเลย สังเกตตัวเลื่อนนะคะเนยไม่ได้กดอะไรเลย อุ้ยตัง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 เก็บตังก่อน โอเค รีเซ็ตแป๊บ อุ้ยตกใจ อย่า โอ้ย เฟส โอ้ย แทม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  มาแล้ว เย่ ใส่เอฟเฟกต์อะโอ้ยโอ้ยหา ความรักความเมตตา <laughs> ทำเอฟเฟกต์เอง มีตังค์อยู่ไม่กี่บาทเองตอนนี้ ไม่ใช่ ตัง Roblox ฝากล็อบบี้เติมตังค์ แต่กระโดดลง ไม่ได้ อือหือเสียงกดแรงมาก <laughs> จะถึงแล้ว ซึ่งตอนนี้เราไม่มีตากล้องรับจ้างตากล้องหนึ่งคน ไม่ดี ไม่ดีหรอก เราชอบ อ้าว จะไปช็อปที่ไหนอ่ะจะไปช้อปปิ้งที่ไหนอ่ะ ใช่11อุ้ยเหมือนเฟซกระโดดลงเมื่อกี้ ถึงแล้ว เย่ นั่งด้วย Ready go go สิ เกี้ยว ไปแล้ววู้ แหลกมาก วู้เย่ชนะ เย่ โอเค ทางนี้เรา วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วคราวหน้าเนยจะมาเล่นอะไรให้ดูติดตามชมค่ะ อย่าลืมไปกด Subscribe ที่ช่อง อะไรนะ สวัสดีค่ะ